สวัสดีครับวันนี้วันที่ 6 มิถุนายน 2568 นะครับ วันนี้เราจะมารีวิว โลโก้ โตโยต้านะครับ 1982 นะครับ เป็นผลิตภัณฑ์ของ RC4 นะครับ รหัสก็คือ Z-S0574 ราคา 490 บาทนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นวัสดุ เป็นสแตนเลสนะครับ1ถุงนี่ก็จะมีอยู่3ชิ้นนะครับ3ชิ้นก็แปะตรงไหนบ้างเนี่ยเอาตัวอย่างมาให้ดูก็คือ1แปะข้างหน้านี้นะครับหน้าโลโก้นี่นะครับ เป็นโลโก้ที่เป็นลิขสิทธิ์ของ Toyota ครับ1นะครับ2คือข้างๆนี้นะครับนี่ ซ้ายนะครับแล้วก็ขวา วันนี้ เป็นลิขสิทธิ์ Toyota นะก็เขียนว่า Toyota แล้วก็จะมีสัญลักษณ์นะครับ แล้วก็ด้านข้างๆก็เขียนว่า Toyota แล้วก็ 4WD นะครับ ตัวนี้เนี่ยสำหรับ ตัวโลโก้เนี่ยก็จะเป็นลิขสิทธิ์ของ Toyota เลยนะครับก่อนหน้านี้เนี่ย RC4 ก็ทำ body เรียก body ม้ากระโดดแบบนี้มานะครับแต่ว่า ก็ไม่ได้ มีคำว่า Toyota นะเพราะฉะนั้น Toyota เนี่ยเขาก็จะทำตัวโลโก้มาต่างหากให้คนมาแปะเองนะครับ แต่สำหรับตัว 1982 ตัวรุ่นใหม่ล่าสุดเนี่ยเขาก็จะมีโลโก้แปะมาให้เลยนะครับแล้วก็ body ก็จะทำเลียนแบบของรถจริงมาเลยนะครับก็จะมีรายละเอียดนะครับ เหมือนจริงเลยนะครับเป็นกระบะลึกอะไรประมาณนี้นะครับ สำหรับท่านที่ข้างหลังก็มีโลโก้ Toyota ด้วยนะ แต่ว่าในนี้เนี่ยมีแค่3ชิ้นนะครับเป็นสแตนเลสแล้วก็จะมีตัวกาว2หน้าแปะติดโลโก้มาให้อยู่แล้วนะครับมาถึงเราก็ เล็งแล้วเราก็แปะได้เลยนะครับ ก็เล็งให้ดีๆนะครับเพราะว่ามันจะได้แปะให้ตรงนะครับ สำหรับท่านที่มีตัว body ม้ากระโดดอยู่รุ่นเก่าเนี่ยก็สามารถที่จะ ซื้อ ตัวโลโก้ตรงรุ่นมาได้เลยครับสำหรับตัวโลโก้ที่เป็นโตโยต้าเนี่ยก็จะมี ผมว่าตอนนี้เนี่ยถ้าลักษณะเนี่ยจะมีประมาณ 3 แบบนะครับมีของ RC4 ก็อีกแบบหนึ่งก็มีนะครับแล้วก็มีของ CC Hand ครับแต่ว่ามันก็เป็นแบบว่าเหมือนกับเป็นสัญลักษณ์ของคนละปีนะครับอันนี้เป็นสำหรับปี 1982 ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่มาติดตามช่องทางของเรานะของเราก็จะมีเว็บไซต์นะครับเว็บไซต์ชื่อ RC Scale Thailand นะครับแล้วก็มี Facebook นะครับ Facebook ก็ชื่อ RC Scale Thailand เหมือนกันนะครับ สำหรับท่านที่เข้าไปดู ชื่อสินค้ารายละเอียดสินค้าที่แปลเป็นภาษาไทยไว้ในเว็บเนี่ยถ้าชอบชิ้นไหนยังไงก็ inbox มาในเพจ Facebook นะครับหรือว่า add ไลน์ผมก็ได้ครับไลน์ก็ ID Line นะครับ HD Alien นะครับหรือว่าเข้าไปใน Shopee ก็มีนะครับ Shopee ก็มีคำว่าร้านเราชื่อว่าร้านรถสเกลนะครับหรือว่าถ้าเกิดว่าดูแล้วมันจะหายากนี้ไม่แน่ใจเพราะมันเพิ่งเปิดใหม่นะครับก็อาจจะ Copy ตัวรหัสสินค้าอย่างเช่น ZS0574 เนี่ยแล้วก็ไปวางในช่องค้นหาของ Shopee เดี๋ยวมันก็ขึ้นมานะครับ ก็ ลองดูนะครับแล้วก็สำหรับ ตัว YouTube นะครับ YouTube เราก็ชื่อ RC Scale Thailand เหมือนกันก็จะมีสินค้าต่างๆที่ รีวิวไว้นะก็น่าจะเป็น100รายการนะครับก็ท่านก็เข้าไปตามดูแล้วก็ Instagram ก็มีนะครับ RC Scale Thailand นะครับก็ สำหรับท่านที่จะมาที่ ร้านนะครับมาที่สนามก็โทรมานัดก่อนนะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับ 081 491 1989 ครับผมเอครับสวัสดีครับ